สวัสดีครับ ผมนาย Palawuth Jitvasinkul ตำแหน่ง Senior Receptionist ประจำ TrueSphere สาขาเมกะบางนา ขออนุญาตส่ง live demo ในหัวข้อ แนะนำจุดเด่น iPhone SE รุ่นที่ 2 หรือ SE 2020 พร้อมจุดเด่นที่น่าสนใจและเห็นภาพครับ รอบประจำวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ครับ สวัสดีครับ ผมสเฟียร์ Gong ครับ วันนี้สเฟียร์ Gong ขออนุญาตมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง Apple นะครับ และก็แน่นอนครับว่า Apple ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มา นั่นก็คือ iPhone SE 2020 หรือ SE รุ่นที่ 2 ครับ สิ่งแรกนะครับที่สเฟียร์ Gong อยากจะแนะนำก็คือนั่นก็ส่วนของในการออกแบบตัวเรือนครับ หรือตัวเครื่องนะครับ เป็นการออกแบบกระจกกับอลูมิเนียมนะครับตั้งตัวเครื่องนะครับ แน่นอนครับว่าจะมีความคงทนแล้วก็แข็งแรงอย่างแน่นอนครับ ในขนาดที่เป็นขนาดที่ยอดนิยมนะครับ ขนาดพกพาที่เป็นที่ยอดนิยมสำหรับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ยังมีหน้าจอขนาด 4.7 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่ขนาดเหมาะสมนะครับ แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานอย่างมากด้วยครับ ในส่วนถัดไปนะครับ แน่นอนครับว่าในส่วน SE นี้นะครับ จะมีชิป A13 Bionic ครับ ซึ่งเป็นชิปที่ทรงพลังนะครับ เทียบเท่ากับรุ่น iPhone 11 เลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อยู่ในขนาดที่กระทัดรัดนะครับ ในส่วนของ iPhone SE รุ่นที่ 2 นี้ครับ และแน่นอนครับ ในชิปที่ล้ำขนาดนี้นะครับ สามารถทำให้คุณผู้หญิงผู้ชายนะครับเล่นเกมได้อย่างประสิทธิภาพได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ ดูจากสังเกตได้จากประสิทธิภาพของเกมที่มีความล้ำในเรื่องของการเคลื่อนไหวในการใช้ภาพที่มีกราฟิกสูงๆครับ ในส่วนของ iPhone SE รุ่นนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีอย่างทีเดียวเลยครับ ในส่วนถัดไปนะครับ จะเป็นส่วนในเรื่องของกล้องนะครับ ในการถ่ายภาพเซลฟี่เนี่ยนะครับ ในส่วนของ iPhone SE นี้จะมีแค่เพียงกล้องเดียวครับ แต่ก็สามารถถ่ายภาพในการที่จะเป็นหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนะครับ หรือภาพ portrait ที่เป็นที่ยอดนิยมสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ ในการปรับระยะนะครับ ความลึกชัดลึกหรือตื้นนะครับ ในการทำในส่วนของภาพ portrait นะครับ ก็ทำง่ายได้ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกอย่างมากด้วย แล้วก็มีความเพลิดเพลินและสนุกสนานในการถ่ายภาพอีกด้วยเช่นกันครับในส่วนของรูปแบบการถ่ายภาพทั้ง 6 แบบนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพ portrait นะครับ ก็มีในรุ่นนี้อีกด้วยเช่นกันครับ สามารถทำให้มีความสนุกเพลิดเพลินในการถ่ายภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายภาพได้อย่างแน่นอนครับ เมื่อถ่ายภาพออกมาแล้วครับ แน่นอนครับว่าในการคมชัดนะครับ แล้วก็ลูกเล่นของการเล่นแสงและเงานะครับ เรามีประสิทธิภาพของ HDR หรือ High Dynamic Range นะครับ ซึ่งทำให้ความชัดความคมของตัวแสงเงาของภาพนะครับ เห็นภาพคมชัดแล้วก็สามารถ มีความลูกเล่นแล้วก็เหมือน professional เลยทีเดียวครับ และนี่ก็เป็น 3 สิ่งนะครับที่สเปียร์กล้องได้แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ iPhone SE รุ่นที่ 2 นี้นะครับ และแน่นอนครับว่าทาง True ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นที่ดีเลยครับ แล้วก็เปิดจองแล้วนะครับ ถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ครับ แน่นอนครับสามารถสอบถามได้ที่พนักงาน True Sphere ทุกสาขานะครับ แล้วก็ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับสเปียร์กล้องอยากให้ทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักนะครับ เหมือนสเปียร์กล้องที่ได้มาแนะนำสิ่งดีให้กับคุณผู้หญิงผู้ชายในวันนี้ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ